สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสูตรไล่แมลงแบบสมุนไพรแบบปลอดสารพิษครับ นี่คือมะกรูดครับ คือเอามาต้ม ต้มเอาน้ำมันแล้วไปฉีดไล่เพลี้ย ไล่หนอน ไล่แมลงครับ นี่ครับ คือวิธีการทำครับ นี่คือเอามะกรูดมาปาดครึ่งแล้วครับ มาต้ม ต้มเอาน้ำมันนะครับ ไปผสมกับน้ำ แล้วก็ฉีดใส่พืชเฮาที่มันมีแมลงมีหนอนมารบกวนครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับนี่ คือได้ผล 100% ครับ คือตอนนี้ผมกำลังต้มอยู่ ต่อไปก็คือเอาไปฉีดเบิ่งว่ามันดีบ่ กำลังต้มให้เดือดครับ คือจะเอาน้ำของเนี่ย น้ำมะกรูด เอาไปฉีดไล่หนอนไล่แมลงครับ ได้ผล 100% ครับ ครับ คือมันจะมีกลิ่นหอม แต่ว่าพวกหนอนบาง พวกแมลงมันสิบ่ค่อยมักหรอกครับ กลิ่นของมันครับ เฮาเอาน้ำที่มันเย็นแล้วครับ ไปผสมกับน้ำฉีดครับ คือเฮากรองเอาที่มันบ่มีตะกอน มันจั่งสิบ่อุดตันหัวฉีดครับ ต้องเอาแต่น้ำมันครับ นี่ครับ น้ำที่ต้มจากมะกรูดครับนี่ คือผมสิเอามาไล่เพลี้ยไล่แมลง ให้มันเป็นจั่งใดก็จั่งสิลองเบิ่งครับ ดีหรือบ่ดี เพราะว่าเพิ่นว่ามันดีครับ สูตรนี้ ผมก็เลยสิลองเบิ่ง สิเอามาฉีดตอนนี้แหละครับ กำลังสิเอาใส่ถังอยู่ครับนี่ นะครับ ถอกใส่ถังพ่นครับ ครับ นี่นะครับ ผมจะเอามาฉีดต้นนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นเพลี้ยครับ ไล่เพลี้ยไล่แมลงมึงนี่ นี่คือต้นบักพุทราครับ ไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่หนอนครับ ฆ่าไปในตัวเลยครับ คือต้นนี้มันเป็นเพลี้ยครับ ฉีดให้มันทั่วต้นมันเลยครับ เอาให้มันเปียกๆ เลยครับ เดี๋ยวผมจั่งสิมาตามต่อให้เบิ่งว่ามันเซาบ่
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม